เอาสองก้อนเหรอ
ไม่ได้มา
คนร้อนไงวะ นี่ป่ะ อับสันก็ไม่ไป นี่ก็ไม่ไป นี่ เว้ย ปิดกูโง่อีกกู
มันมี คัน
ไม่คันนี้เปลี่ยนทะเบียนอ่ะ
มาใส่ด้วยกัน
เหรอ
พอนั่งนั่งหนุนไง
มาไม่เบื่อบ้างไงวะ นั่งไปได้ตรงไหน ชัยพรบัวเย็น ตะลุงพล มานั่งตามตำแหน่งเลย
อ้าวมีผู้ต้องหา มีผู้ต้องหาด้วย
นั่ง
เออวางเลยเออ
มาเด็กๆที่ทำงานมาไอ้เกียงไอ้เว้ยโจ้มา
มา เกียงไงเว้ยโจ้ วางเลย วางหน้ายาเลยก็ได้
นี่พระอะไรวะเนี่ย ฮะ หลวงพ่อทวดรุ่นไหน เป็นการแถลงข่าวในการจับกุมยาเสพติดเป็นผลงานของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดย ทางชุดเฉพาะกิจของ สืบจังหวัดเนี่ยนะครับสืบจังหวัดกับทางชุดเฉพาะกิจที่ ทองผาภูมิกับสภ.ทองผาภูมิเนี่ยได้ร่วมกันนะครับทำการสกัดกั้นเนื่องจากทาง รัฐบาลเนี่ยนะครับโดยคณะท่าน ร้อยตำรวจดร.เฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยท่าน สั่งให้ทำการซีลนะครับท่านพลเอกเพียวพันธ์ก็รับนโยบายมานะครับสั่งกำชับมาทางท่าน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7พลตำรวจโทพงศารเจียมอ่อนนะครับมาถึงผมซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติกับผู้บังคับการเนี่ยนะครับว่า จังหวัดกาญเนี่ยมันมีเข้าทางอำเภอเดียวเท่านั้นแหละคือจัง อำเภอสังขละบุรีเนี่ยนะครับต้องสกัดกั้นให้ได้นะครับ เราก็วางแผนกันมาจับได้ครั้งแรกก็คนนี้ เงยหน้าเลยไม่ต้องไปอายหรอก ไอ้ณรงค์พลอุตสวัสดิ์เนี่ยนะครับนางนิสาเอี่ยมใหญ่เนี่ยนะครับก็ จะเป็นคน สั่งโทรสั่งประสานแล้วก็ให้รัฐคำจันทร์เนี่ยประสานกับณรงค์พลให้ไปส่งตรงจุดไหนนะครับอันนี้เคยติดคุกมาแล้วนะครับติดคุกมาเรื่องยาเสพติดนะครับออกคุกมาก็เมียไป นี่เป็นแก๊งยาเสพติดที่โยงกับซุ้มเพชรบุรีซุ้มใหญ่ที่เพชรบุรีเลยอาวุธปืนกระบอกเนี้ยเป็นอาวุธปืนของนาย พิเชษ ท่านมองดูเนี่ยท่านจะมองคล้ายๆว่าเป็นอาวุธปืนกล็อกธรรมดา เหมือนกล็อกธรรมดานะครับแต่ว่าเขาไปดัดแปลงกลไกข้างหลังเนี่ยนะครับซึ่งใส่เข้าไปถ้าผลักมาแบบเนี้ย จะยิงเป็นปืนกลเลย ซึ่งนายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้นะครับอันนี้เราตั้งข้อหาว่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดย ไม่รับอนุญาตแล้วมีไปทำการดัดแปลง เป็นยิงแบบ automatic ซึ่งเป็นอาวุธปืนซึ่งนายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้คือมีข้อหามีอาวุธสงครามไว้ในครอบครองเนี่ยครับเนี่ยอันนี้อันตรายมากถ้าเขากดปืดเดียวเนี่ยตำรวจอันตราย
ไปรักษาการในตำแหน่ง ผู้กำกับคลองผาภูมิด้วยนะครับฉะนั้นก็ได้มีการวางแผนอย่างที่ท่านเรวัตพูด ซึ่งจะเห็นได้ว่า คนนี้ ข้ามไปนะครับ แล้วก็เอายากลับมาใช่ไหมเนี่ย
ทำมากี่เที่ยวแล้วทำมากี่เที่ยวแล้ว
เอาผักไปส่งนะเอาผักไปส่งฝั่งพม่านะครับ
ฮะ
แล้วก็เอายากลับมาบ้านเรา เห็นไหมครับเนี่ยฉะนั้นการเดินทางไปต่างชาติเนี่ย แล้วก็กลับมาเนี่ยจะต้องตรวจค้นนะครับ เนี่ยกลับมาแล้วก็กดรอยตามลงมาอย่างที่ท่านเรวัต
เที่ยวที่สามที่เขารับสารภาพว่าเที่ยวที่สามนะก็อาจจะเป็นเที่ยวที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้แต่ที่รับเที่ยวที่สามเนี่ยก็ถือว่ารับน้อยแล้วนะรับน้อยแล้วนะครับ
เที่ยวที่สองไปส่งให้ขายบอกนานกันเลย
เที่ยวที่สองส่งใคร
มาโนดครับ
ไอ้โนดนามสกุลอะไร
ไก่ทอง
ฮะ
ไก่ทอง
ไก่โนดไก่ทองที่ไหน
หอยลง
กี่เม็ด
ไม่รู้
กี่มัดอะ
มัดเดียวครับน่าจะ
มัดประมาณแค่ไหนหนูจับเนี่ย ไอ้นี่ก็ พยายามที่จะไปหาเมียแถวทองผาภูมิแถวสังขะเพื่อจะพรางตัว นะครับเพราะนั้นก็ ดูต่อใคร หรือจะไปเที่ยวกับใครเนี่ยนะครับ
ไม่รู้นามสกุล
ถ้าเกิดมันไปเกี่ยวโยงกับ